สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว The One Thing พบกับแนวคิดบริหารเวลาแบบใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมไปทั่วโลก ซึ่งไม่เพียงแนะนำให้คุณทำน้อยลง แต่ยังให้คุณค้นหาสิ่งเดียวที่ทำแล้ว ให้ผลลัพธ์ดีกว่าการทำทุกสิ่งที่เหลือรวมกัน นี่คือเคล็ดลับที่นำไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่อง ตั้งแต่การทำงาน การเรียน ธุรกิจ ไปจนถึงความสัมพันธ์ คุณจะมีเวลามากขึ้น ทำผลงานได้ดีขึ้น และประสบความสำเร็จในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ คำถามที่ทรงพลังจะทำให้พบกับคำตอบที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าคนสมัยนี้นะคะ มีสิ่งต่างๆมากมายที่ต้องทำในแต่ละวัน แล้วสิ่งไหนคือสิ่งสำคัญที่สุดเพียงสิ่งเดียวที่เราควรทำในตอนนี้ เทคนิคการค้นหาสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงสิ่งเดียว คือการตั้งคำถามสำคัญให้เป็น และค้นหาคำตอบให้เจอค่ะ คำตอบนะคะ มักจะมีอยู่สามประเภท คือ หนึ่ง สิ่งที่คุณทำได้ สอง สิ่งที่คุณทำได้แต่ต้องอาศัยความพยายาม และ สาม สิ่งที่เป็นไปได้ ส่วนใหญ่นะคะ คนจะนึกถึงคำตอบสองประเภทแรก เพราะว่ามันทำได้ง่าย และมันเป็นสิ่งที่เราเอื้อมถึง ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะคะ คำตอบทั้งสองประเภทแรกเนี้ย จะนำความสำเร็จมาให้คุณได้ในประมาณหนึ่ง แต่สำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง พวกเขาจะพุ่งความสนใจไปที่คำตอบประเภทสุดท้าย นั่นก็คือสิ่งที่เป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำตอบที่ดูเกินความสามารถของตัวเองในตอนนี้ แต่พวกเขารู้ดีว่าหากพวกเขาขยายความสามารถของตัวเองได้เมื่อไหร่ เขาก็จะสามารถคว้ามันมาได้อย่างแน่นอน คำตอบที่ยิ่งใหญ่ต้องเป็นคำตอบที่แปลกใหม่ และเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่แปลกใหม่ เราต้องเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและการทำงานของเราใหม่ด้วยค่ะ ต่อกันที่พาร์ทที่สอง วิธีการที่เราจะสามารถค้นหาสิ่งเดียว ความสำเร็จเกิดขึ้นจากการทำสิ่งที่เหมาะสมในเวลาที่ถูกต้อง อะไรคือสิ่งที่เหมาะสม สิ่งที่เราต้องถามตัวเองก็คือ อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ซึ่งจะทำให้สิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องง่ายหรือไม่จำเป็นต้องทำเลย คำถามที่ดีนะคะ จะนำไปสู่คำตอบที่ดี คำถามจะทำหน้าที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นภาพรวม และยังมองเห็นขอบเขตของสิ่งที่เราต้องการจะทำได้อีกด้วยค่ะ เราจึงควรตั้งคำถามในชีวิตประจำวัน ทุกๆวันนะคะ ในตอนเช้าเราควรจะตั้งคำถามนี้ขึ้นมา เพื่อถามว่าเราควรจะทำยังไงกับวันนี้ดี เราอาจจะคิดไม่ออกนะคะว่ามันคืออะไร เราจึงควรเลือกแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของชีวิตออกมาตั้งคำถาม ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นด้านสุขภาพนะคะ อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้หากต้องการลดน้ำหนัก ด้านชีวิตส่วนตัว อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้หากต้องการเก่งภาษาอังกฤษ และด้านการงาน อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้หากต้องการได้ เค พี ไอ ที่สูงขึ้นค่ะ และ part สุดท้ายจดจ่ออยู่กับสิ่งสำคัญที่สุด ให้คุณนะคะกำหนดตารางเวลาให้กับสิ่งเดียวและปกป้องช่วงเวลาดังกล่าว อย่างแข็งขันมากๆค่ะ ซึ่งการกำหนดตารางเวลานะคะ จะมีอยู่สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง ตารางเวลาสำหรับวันหยุด สอง ตารางเวลาสำหรับสิ่งเดียว และ สาม ตารางเวลาสำหรับการวางแผน ซึ่งมินจะให้ทุกคนเน้นไปที่การกำหนดตารางเวลาสำหรับสิ่งเดียวนะคะ กำหนดตารางเวลาในตอนเช้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยคุณให้เวลาตัวเองสัก สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อจัดการกับกิจวัตรยามเช้า จากนั้นค่อยหันไปจัดการกับสิ่งเดียวค่ะ โดยกำหนดตารางเวลาให้กับสิ่งเดียวขั้นต่ำวันละ สี่ ชั่วโมง โดยจะให้เวลากับงานสร้างเป็นหลักนะคะ เช่นการคิดค้นแนวคิดใหม่ๆ ซึ่งมักจะกินเวลาครึ่งหนึ่งของเวลาทำงานปกติ แล้วจึงทำงานจัดการ เช่น การประชุมเอาไว้เป็นช่วงท้ายๆของวันค่ะ อันนี้มิ้นคิดว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ ทุกคนเนี่ยอาจจะต้อง list ออกมาว่างานของเราเนี่ยคืออะไร แล้วเราควรจะโฟกัสกับไอ้สิ่งเดียวสิ่งนั้นเนี่ยไปกับอะไรนะคะ อันนี้ต้องมาตั้งคำถามดูกันอีกทีหนึ่ง จบไปแล้วนะคะสำหรับได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว The One Thing สรุปข้อแรกคำถามที่ทรงพลังจะทำให้พบกับคำตอบที่ยิ่งใหญ่ ให้ทุกคนนะคะ พุ่งความสนใจไปที่คำตอบประเภทสุดท้ายนั่นก็คือสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะ สรุปข้อที่สอง วิธีการที่เราจะสามารถค้นหาสิ่งเดียว คือการตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ซึ่งจะทำให้สิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องง่ายหรือไม่จำเป็นต้องทำเลย ยกตัวอย่างเช่นด้านสุขภาพ อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้หากต้องการลดน้ำหนัก และสรุปข้อสุดท้าย จดจ่ออยู่กับสิ่งสำคัญที่สุด ให้ทุกคนกำหนดตารางเวลาสำหรับสิ่งเดียวนะคะ ขั้นต่ำวันละสี่ชั่วโมง โดยให้เวลากับงานสร้างเป็นหลัก เช่นการคิดค้นแนวคิดใหม่ๆค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย